ผู้ผลิตสิ่งทอในเมืองกวางโจว มณฑลกวางตุ้งของจีน กำลังเร่งทำงานหลังจากตลาดฟื้นตัวจากการระบาดของโควิด-19 กวางโจวเป็นที่ตั้งของตลาดการค้าสิ่งทอที่ใหญ่ที่สุดของจีน และเป็นศูนย์กลางของห่วงโซ่อุปทานของหลายเมือง
啊，就是
ผู้บริหารของ Hongdu Textiles กล่าวว่าการล็อกดาวน์เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19
跟客户的这种沟通。
ทำให้ธุรกิจหยุดนิ่ง แต่ความท้าทายตอนนี้คือการออกแบบการผลิตและส่งเสริมการขายสำหรับฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนในปีหน้า
沟通的有大的影响还是春夏的品牌研发呀，在。
ตัวแทนฝ่ายขายของ NHF Textile กล่าวว่า
我们现在目前来说都有一些作品去发布，
ตอนนี้บริษัทเริ่มอัปโหลดผลงานบนโซเชียลมีเดีย
然后客户他们
และมีลูกค้าติดต่อมาบ้างแล้ว
相对接产品，他们感兴趣的话，
ทางบริษัทจึงจัดให้มีพนักงานที่จะบริการลูกค้าในส่วนนี้
也会在一些后台去和我们自己去后台就是也都有
แต่ละปีมีการทำธุรกรรมในตลาดสิ่งทอในกวางโจว
客服和对接。
มีมูลค่ามากกว่าแสนล้านหยวน หรือประมาณ 500,000 ล้านบาท แม้ว่าความต้องการสินค้าจากทั่วโลกจะชะลอตัวลง และยังมีคู่แข่งจากอาเซียน แต่บริษัทสิ่งทอต่างๆ ก็ยังมองบวก ถือเป็นโอกาสให้ธุรกิจต้องปรับตัว ซึ่งบริษัทให้ความสำคัญกับการลงทุน
当中是，
ในระบบอัตโนมัติและการสื่อสารการตลาดมากขึ้น
我们还是已经把这个摆脱那种呢
จุดแข็งของผู้ผลิตสิ่งทอกวางโจวคือความสามารถเปลี่ยนเส้นใยเป็นแฟชั่นได้อย่างรวดเร็ว
纯劳动力的一个产业链的竞争。
พวกเขาพร้อมที่จะปรับตัวรับการฟื้นตัวของตลาดทั่วโลกหลังสถานการณ์โควิด-19 คลี่คลาย